โอเค start recording นะลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้เป็น random สามบล็อกสามบล็อกลิเวอร์พูลแล้วก็สาม Futera นี่นะ Futera อยู่นี่สามบล็อกลิเวอร์พูลอยู่นี่
แล้วไปนั้นอ่ะ
เป็น random เออนั้นเดี๋ยวต้อง random ระหว่างแก๊ปกับบูมเนื่องจากไม่มีใครติดต่อมาถ้าแก๊ปหรือบูมดูบอกด้วยเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อน ไม่มีใครติดต่อมาทั้งคู่ฮะ
โอ้
คุยด้วย
โหไปทางถอซะแล้ว
เพราะฉะนั้น
ใครติดต่อมา
เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ทุกไม่ random random แต่รายชื่อ ยี่สิบเอ็ด ท่านนะ แฟนฉันชารัตพี่แอนดรูไฮพิสิทธิ์จ๊อบรัตพลพีรวิทย์เจมส์รัตพล แซมชายเชิดวุฒิอภิรัตน์กิติ แฟนฉันชารัตแซมชายพีรวิทย์ไฮพิสิทธิ์ พี่แอนดรู เจมส์แล้วก็ธนกฤษ random ชื่อตรงนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้น
ไม่มันก็คุณอะไร
random ชื่อนี้แล้วก็ใครตกอะไรก็ได้ตรงนี้ไปเลยนะจ๊ะ record อยู่แล้วใช่ไหมใช่จ้ะมันก็จะต้องเป็นอันนี้ที่ปิดอยู่นี่ง่ายอ่ะนี่
ไม่
สิบ ยี่สิบเอ็ดชื่อนี่ฮะหนึ่งแฟนฉันอยู่บนสุดล่างสุดคือ ธนกิจ ถูกต้องถูกต้องมาโรไดส์โรไดส์นี่ครับ เป็นทั้งหมดแปดทีครับหกบวกสองเป็นแปด แปดทีจาก list นี้แปดทีใช่ปะใช่หกสองแปดแปดที หนึ่ง
มีลายเซ็นทุกสปอตไหมครับ
สองทุก spot ครับสามสี่ห้าหก เจ็ดอันนี้เจ็ดนะ เราต้องไปแปด
เจ็ดเลยไหม
แล้วก็ครั้งที่ แปดจ้ะ อภิรัตน์อยู่บนสุดมาดูดีกว่าว่าใครได้อะไร มามาอ่านให้จ้ะ
เลขหนึ่งมันตกแปด
เล่นหนึ่งตกเลย
ไอเนี่ยมันสปอร์ตเบอร์สิบสอง
อ๋อเออวะไม่เป็นไรหรอกมันเบอร์สิบสองอ่ะมันโดนก๊อปใหม่นะ
ไม่เป็นไร
อ๋อก๊อปมาไม่ครบอ่าอ่าเพื่อความสวยงามก๊อปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ เพื่อความสวยงามครับ
พี่อยู่กับอดีต checklist มือหนึ่งเมืองไทยนะ
อ้าวแล้วปัจจุบันอ่ะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
นี่ไงสิบสองอ่ะ ตรงแล้วครับตรงตรงตรง มาปิดนี่ก่อนนะมาดูว่าใครได้อะไรอุ้ยผิดอันนี่ต้องปิดอันนี้สินะ พี่อภิรัตน์ได้อลิสันโจโกเมสโคนาเต้เชิดวุฒได้เทรนต์ กับลาดิเมียร์ซิมิเซอร์เจมส์ได้โจมาติฟเคอร์ติสโจนโจต้าธนกิจได้ฮาวิเอเลียสกับซิมิกาสพี่เจมส์ได้บาเซติกกับแมคคาลิสเตอร์แซมชายได้กักโปไฮพิสิทธิ์ได้กราเวนเบชกับฟรูดอฟพีรวิทย์ซูเนสกับหลุยดีอาร์แซนชายควันซ่าหลุยส์ซัวเรสคาเลเฮอร์ชารัตได้ฟร์นันโดตอเรสซาโบสลายได้เพอร์ที่พงอะไรหล่นแต่ไม่รู้ว่าแฟนฉันได้บ๊อบบี้คลาร์กกับโมซาลา ไฮพิสิทธิ์ดาวินนูเนส วี วี ดี กับ โรเบิร์ตสันเป็นของรัตพล
น่าจะหลุดมาจากหลอดไฟ
พี่ อันดรูหลุยกาเซียกับแฮร์รี่คิวพีรวิทย์ได้กาเลเกอร์กับองโช
กูนั่งอยู่นี่มันก็แบบ
ชารัตได้เคนนี่ดอกลิชเฮนโด กับเทียโก้เป็นของจ็อบแฟนฉันได้คีแกนกับเบนโดกกิติได้ชาวิอลอนโซกับเคสกอร์ดอนแล้วก็รัตพลได้เอียนรัชกับจอห์นบาร์นส์ เรียบร้อยแล้วเอากล้องมาตั้งนี้ใหม่
โชว์ว่าเดี๋ยวเราใช้กล้องใหญ่ละ
ใคร ใครสน มา
นี่กูรวมอาซีเหรอเนี่ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปว่าใครได้อะไรนะตอนท้าย จะได้แยกให้ถูก
แกนบิน
สามกล่องเริ่มที่ลิเวอร์พูลแล้วกันแล้วไป
บ๊อบบี้คาร์ซาร่าใช่ไหม
หลังจากนี้เป็นดิสนีย์ฮะ
โอเด้เหรอครับ
ลิเวอร์พูลไว้หนึ่ง มอนบิน Forbidden เผื่อใครอยากรู้ว่าเหลืออะไรนะ Forbidden นี่นะนี่เหลืออยู่ข้างบนนะครับ
โอ บี เอส แล้วดูโปรยัง
ไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวมันแห้งพอ
บ้า
แม่งปรากฏแห้งเป็นที่คอมแล้วถ้างั้นนะ
ดับเลยรอบนี้
ถ้าถ้าวันนี้ยังแห้งอยู่เป็นที่คอมนะครับทุกคน มา มามามา อ้าว ทับยี่ห้าสีแดง
โอ้โหอย่างสวย
ทับยี่สิบห้า หกทับยี่สิบห้าโจต้า
กล้องมันไม่ชัดหรอวะ
เออ
ผมว่ามันสว่างไป
มันดูหมองหมอง
มันสว่างไปมันดูหมองกันเลยเดี๋ยวปิดดิ
ปิดไฟ
ดีขึ้นไหมไม่ค่อยดีขึ้นอ่ะ
มันไม่โฟกัส
ถึงกล้องพี่เลอะ
กล้องพี่เลอะพี่เอามือเช็ดหน้ากล้อง
ไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นที่ โอ บี เอส เหมือน XSplit ภาพมันคมกว่าวะจริง
ปรับได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับอืม
เราได้เดี๋ยวปรับ วันนี้ไปตามนี้ไปก่อน
เดี๋ยวต้องปรับเฉดสีของผมว่าปรับ
ใช่ครับ
เราหาใครนะ
เพิ่มเพิ่มสีหน่อย
โจต้า
ดิโอโก้โจต้า
spot สาม spot สามก็เป็นเจมส์วิทโจต้าทับยี่สิบห้า
สวยนะวันนี้
ดิสนีย์หลังจากนี้ขอรับดิสนีย์จะหลังลิเวอร์พูลขอรับ ลิเวอร์พูลสามกล่องเองฮะแป๊บเดียวก็เสร็จอันนี้ของเจมส์ โจต้าทับยี่สิบห้าเท่ากับ รันไปแล้วชมิสเซอร์มาติฟโรเบิร์ตสันแล้วก็โรเบิร์ตสัน
กล่องลิเวอร์พูลมีอีกไหมครับ
กล่องลิเวอร์พูลหมดแล้วครับ ซาวิอลอนโซโจนส์นูเนสโจต้าแล้วก็ วี วี ดี อันนี้เราขาดอะไรเราขาดฮิต
อืม
กับ เราขาด crack ของกล่องนี้
เสร็จแล้ว
ดิสนีย์หลังจากนี้ฮะ คาร์เลเฮอร์หลุยดิอาสโจโกเมสจอห์นบาร์นแล้วก็เอนโด วัตารุ เอนโด
มาตารุเล่นดีไหมครับวันที่ญี่ปุ่นเจอกับ
ฮิตอยู่นี่
เวียดนาม
เป็นคน assist นะลูกหนูนะ
ผมถามว่าเล่นดีไหม
เล่นดีมากครับ
โอเค
ผมก็เป็นกัปตันครับลุยดิอาส crack โมซาลาแมคคาลิสเตอร์โมซาลาแล้วก็แมคคาลิสเตอร์โอ้โหคนใส่ซองแม่ง
ขี้เกียจเหมือนกันนะ
เสียงเหมือน แอล บี ซี จริงเหรอ เฮ้ย แปลว่าไมค์ก็ไม่ดีเหรอข้างไหนใครบอก โอ บี เอส ดี เกอร์บาเซติส
แอล บี ซีเสียงดี
ตอเรส ซิมิกาสกาเซอร์ เคนนี่ ดาวกลิช
เสียงดี แอล บี ซี เสียงดี
นี่ใช้ โอ บี เอส ครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีนะ เบรกครั้งแรก สองพันสิบเจ็ด เออประมาณเจ็ดปีเนี่ย ไม่เคยใช้ โอ บี เอส มาก่อนเลย หกอ่ะ โอเค
หกกว่า
อ่ะ มา ฮิต ฮิต ฮิต
ลูกตั้ม
ห้าใช่ไหมวะ
ดาวิน ซูเนส เบนโดก
โอ้โห
โรโบ
ใช่ หัวอย่างนี้ ผ้าร็อบโบ
หกสิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้าผ้าโรโบ แมชวอน
อ๋อแบ็ค
สวย
แบ็คคนโปรดั
จ ด
โรโบโรโบ
อะไรวิ่งพอดี
เท้ามัน
อยู่กับแวนไดปะไม่ใช่ โรโบอยู่กับใคร
ฟันได้
ไม่มี
มีดิว่าอยู่กับแวนไดสปอร์ตสิบสี่ รัตพล
โอ้โหยินดีด้วยครับ
แมชวอนโรโบไป
จริง เก่งกว่านาธานแพทเทอร์สัน
พัทสันมีทางเล่นๆแต่ที่มีโรโบอยู่
สำสำรอง สำรองอะไรชื่ออะไรฮิกกี้
ไอ้เหี้ย
แต่ปีนี้ไม่ใช่ Team of the Year นะลอมโบ
จะเป็นเรื่องอะไรแต่อยู่ที่มีตั้มถ้าเป็นก็นี่โกงละ
อ้าวทำไมเมสซี่ยังได้ Player of the Year ได้เลยเขานับผลงานหลังบอลโลก
ไอ้นี่คนโหวตก็โง่ไง
เอ้ย มึงว่า
อ่ะ
กัปตันอุ้มเหรอวะ
มา
โอเค
แต่มันมีเพจเพจหนึ่งโพสต์โคตรไป
กูไม่ลุ้นแล้ว เพราะว่าตัวที่กูได้
มาเน่
ลบ
โอ้โห
ใครรัฐพลป่ะ
ใช่เหมือนเดิมครับ ยินดีกับพี่รัฐพลด้วยครับ
ทับสิบห้า
หกครับสิบห้า
สวยนะ
มันทำการ์ดดีนะทำไมไม่ทำให้มีลายเซ็นหน่อยวะเอาจริงมัน
แต่มันมีโกเฟมนะ
แต่มันน่าจะให้มีลายเซ็น
แต่มันไม่ใช่
และโลโบ
วานไดเหรอ
สีเขียว
forward แล้ว forward
กักโปหนึ่งทับสิบ
สวยจ้ะ
กักโปคือแซมชัย
รูปอย่างเท่
กักโป
ทำไมมีคันกีฬาอยู่ในกล่องด้วย
ไม่รู้หรอกครับใครโยนไปโยนมาครับ
คืออะไรอ่ะ
กล่องที่สองครับในส่วนของ Liverpool Team Set ใครใครรอนี่อยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ list ให้
เฮ้ยดิ
เดโก้
Heritage
อ๋อคิดว่าเดโก้ แล้วเดโก้หกสิบกล่องของพี่ทำไมอะ
ขายเมืองนอกหมดแล้ว แล้วฮิตอยู่ไหนฮิตอยู่นี่ ฮิตอยู่นี่ มากล่องที่สองทุกคน
ส่วนใหญ่ใบรันกับฮิตอยู่ใบแรกนะค่อยๆเปิดนะ
มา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 
นั่นไง
แคร็กเฉยๆ
อร่อยห้าปีอะ
เอียนรัชแคร็ก เอียนรัชใครถือเอียนรัชจ๊ะ
ตัวสุดท้ายอะ
spot สุดท้ายคือ รัตพลเช่นกัน
โอ้โหพี่รัตพลนี่รัวๆไม่ได้สวยนะโซดัสนะ
โอ้ยเอียนรัช ชมิเซอร์ มาติฟโรเบิร์ตสัน แล้วก็โรบโบ คนคนไอ้เขาเรียกนะ
เซโซ
คนบรรจุนี่แม่งสังเกตตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วเว้ย insert กับ base card ไม่อยู่ด้วยกัน
ของกูอะ
ทิ้งไว้เลยไอ้เหี้ยกล่องนั้นไม่ได้
เออนั่นแหละวางเลย
ไปได้ นั่นไง
ทับสองห้าศูนย์อิบราฮิมาโคนาเต้อภิรัต ชาวีเคอร์ติสโจน ดาวิน แล้วก็โจต้า อันนี้เป็น ของพี่ อภิรัต นั่นไง เหลือฮิตครับ เวอร์จิล แคลเฮอร์ ลุยดิอาร์ โจโกเมส แล้วก็จอห์นบาร์น นั่นคืออะไร
เหมือนอยากมีส่วนร่วม
เดี๋ยวด้วยเงา
หลังนี้เป็นดิสนีย์สองกล่องนะครับ ยังไม่ได้ random ไม่ได้เลยจ้า เอนโด รัช เบนโดก แกรม แกรมซูเนส แล้วก็ดาวินนูเนส สุดท้ายเป็นดาวกลิช โมซาลา โมซาลา แมคคาลิสเตอร์ แล้วก็แมคคาลิสเตอร์
แม่นเหมือนตาเห็น
คนหอแม่งใจร้ายโคตร hit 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 hit
ลายเซ็นดิลายเซ็นโฮดิลายเซ็นลันต่ำ
มีหมวดสลามี
ลายเซ็นน่ะ
อุ้ยลายเซ็นเหรอ
ลายเซ็นครับ
อุ้ย อุ้ยลายเซ็นลายเซ็นอันนี้ด้วย
เอาไว้ท้าย insert ป่ะ
ใช่ลายเซ็นสีแดงอ่ะ
บาเซติชเฟอร์นันโด
เนี่ย
ตอเรสแล้วก็
ลายเซ็นรุ่นเนี้ยเลนเลส
ซิมิกาส
เฟอร์นันโดโตเร
ตำนานนะ
ไมตี้เรดเหรอ
ใช่ลายเซ็นเมติเลส ตำนานไม่มี
โจต้า
หัวแบบนี้ เคิร์กเหรอ
ก็ดอนเหรอ
เออ โอ้โห
ไคเด้ พี่ไคเด้กอดอน spot รองสุดท้าย เป็นของกิติ ครับ
สวยนะ
ใช่
ถ้าเป็นโซโบแล้วลายเซ็น
แต่ว่า หืม แต่สายกำลังพูดมาผิดตัวไปหน่อยฮะ แต่ดีไซน์สวยเนี่ย
สวยแล้ว
Mighty Red ของ
กล่องสุดท้ายเปิดลายเซ็นโกดิฟให้หน่อยดิ
จัดไป มา เทรนต์ ที อาร์ อย่างเงี้ยชัวร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ยูกา สปอตที่สองปะใช่ชมิเซอร์แปดทับสิบห้าเป็นของเชิดวุฒ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
ไม่มีแบบโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่มีอ่ะ ดาวิน
ดาวินนูเนสดาวินนูเนส spot สิบสามไฮพิสิทธิ์ หนึ่งทับห้าโอ้
โอ้โห
short print ดีว่ะดูวินดาวินเท่ดิ หนึ่งทับห้า
รูปนี้น่าจะยิงทีมอะไรอยู่
แมนยู
โอเค
เคยยิงแมนยูยัง
เจอแล้ว
ไฮพิสิทธิ์ใบเมื่อกี้นะฮะกล่องสุดท้ายเอ๊ะอ่ะ
เออเออดี
นี่เหรอเอานี่เหรอนะมา
เออเนี่ยมันเออ มันไม่รู้ลายเซ็นไง
โอเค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 
และ
โจ โกเมสโอ้โห
คิดว่านูเนสอีกใบหนึ่ง
สองทับสามสิบ
คิดว่านูเนสอีกใบหนึ่งที่แรก
โจโกเมส spot หนึ่งอภิรัตน์เช่นกัน
เสือครับ
ปิดท้ายฟูเตร่าด้วย
นั่นต่ำๆดิ
ผ้า
เฮ้ย
ผ้าสีเขียวอ่ะเนี่ย ที่มันเห็น legacy อยู่เนี่ย legacy คือผ้า
จอแดนเหรอ จอแดนเหรอ โอ้โหกัปตันขนาดนี้
จอแดนเฮนเดอร์สัน เจ็ดทับเจ็ด
จะไปอาแจกดิ
โอ้โห short print ดีว่ะจอแดนเฮนเดอร์สันอยู่ที่ spot สิบแปด จ็อบ
พี่จ๊อบทักหาได้นะครับพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบเจ็ดทับเจ็ด
พี่จ๊อบแฟนฉันเองนะครับพี่จ๊อบ
ถ้าจ๊อบดูอยู่
จ๊อบแฟนฉันเองนะ
แฟนฉันสนใจนะครับ
พี่จ๊อบแฟนฉันเอง
เจ็ดทับเจ็ดเฮนโด
ดีกรีดีขนาดนี้
พี่จ๊อบแฟนฉันเองนะครับฝากเนื้อฝากตัว
สองร้อยดอล
ฝากเนื้อฝากตัวพี่จ๊อบด้วยครับ ตำนานซาอุดี
ที่ไม่ได้เล่น
ที่ได้เล่นแค่ครึ่งฤดูกาล
จะย้ายแล้ว
ไม่ได้ลงด้วยเหรอ
อยากย้ายอยากย้ายอยากย้าย
ย้ายไป
เทอร์มิเนต
ใช่
เฮ้ยไม่ terminate หรอก ระดับเฮนโดเขา terminate ทำไม ไม่ terminate ไปดูถูกเขา นี่คงไม่มีใครขอนะเอาไปหมดแล้วอะ
ใช่พี่พี่ครับครับได้เก็บอ่ะพี่
ดิสนีย์เปิดหลังจากนี้ขอรับดิสนีย์ยังไม่ได้เปิดครับ
ดิสนีย์ถ้าออกแจกบาร์ตี้ไหมครับ
ออกแจกสิครับ
แล้วถ้าลิเวอร์พูลครับกล่องนี้ออก
เฮ้ย หนาสองอัน
เฮ้ย
จริงๆหรือเปล่าวะ อันนี้หนาชัวร์ ไม่หนาขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่หนาไม่หนาหนาเดียวขอโทษขอโทษครับพี่ผิดผิดผิด
เฟกนิว
ผิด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 ดิสนีย์หลังจากนี้ครับ
หมายแรก
หลุยส์ซัวเรสกราเวนเบช เบนโดกเทรนต์แล้วก็คอนซา เคอร์ติสโจนส์ crack ไอเคอร์ติสโจนส์ spot สามเป็นของเจมส์เช่นกันจ้ะ เอเลียต เบนโดก อลิสัน แล้วก็วลาดิเมียร์
เอเลียสนี่เป็นอะไรกับเอเลียสดอลเลาะ
มิเซอร์ พี่น้องกัน
โอเค
อืม
อุ้ย ลัน
ทับสองห้าศูนย์เบนโดโกดริฟดาเมจข้างบนด้วย
และ เบนโด
สีไม่เหมือน Gold Standard วันวันเลย
มาติฟโรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสัน แล้วก็ชาวิอลอนโซ
อ๋อเบนโด
เบนโดก spot ที่อะไรวะของแพนสันว่าเบนโดก
ใช่ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คุณคุณคุณอยู่นี่วะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ไปสันเบนโด
เบนโดก spot สิบเก้าของแพนสัน
กับทีแกน
อ๋ออ๋อสิครับไม่ครับ
ดิสนีย์หลังจากนี้ครับทุกท่าน เคอร์ติสโจนส์ ดาวิน โจต้า วี วี ดี แล้วก็เคเลเฮ เอ็นรัช เบนโดก ซูเนส นูเนส แล้วก็กาเลเกอร์ ปิดท้ายฮิตครับ คือ ผ้าวะ อี เอนโด จอห์นบาร์นส์ โจโกเมส
อาคันทาร่า
เทียโก้ สีส้ม
สามสิบห้า
ทับยี่ห้า ห้าทับยี่สิบห้า เทียโกอาลาคันตาร่า
ผู้รับเงินเดือนปีละ เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์แต่ไม่ได้ลงมาหนึ่งปี
จริง spot สิบแปด จ็อบ
ใช่
เช่นกัน match worn ของเทียโก ทับยี่สิบห้า ห้าทับยี่สิบห้าเป็นของจ็อบเช่นกันมาเดี๋ยวซุป recap ให้แล้วก็ต่อด้วยดิสนีย์
คุณนั่งหลังอะใครวะคอยนี้
มา
ตลกจัดจริง
พี่จ๊อบเป็นฉันนะครับ
จะแฟนฉันจะหาจอแดนเฮนสันถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้จ็อบเขาดูอยู่ป่ะ สามารถ
เดี๋ยวไปทักได้ครับพี่จ๊อบซีมีคนเดียวครับ
มา recap ให้ทุกคน
เหมือนไปนี่จะไม่มีครับ ที่มียังไงมีอยู่ประมาณพันแพ็คอยู่ที่ที่นาห้าร้อยแพ็คอะไม่ได้ไปหาได้ สวยว่ะ
โจโกเมสทับสามสิบ ดาวินนูเนสหนึ่งทับห้า เทรนต์ทับสิบห้า ร็อบโบทับสิบห้า แล้วก็กักโป ทับสิบ มีผ้าเฮนโดเจ็ดทับเจ็ดนะจ๊ะ นี่คือในส่วนของ Futera base card เอา crack ก่อนแล้วกัน crack สามใบเป็น base card สองใบ โจตะไม่ใช่โจตะหลุยดีอาร์สกับเคอร์ติสโจนส์ crack สองใบ แล้วก็ Gold Drip เป็นเอียนรัช ลันมี ทับสองห้าศูนย์ สองใบ Gold Drip เบนโดกกับ โคนาเต้ แล้วก็มีทับ ยี่สิบห้าโจต้าหนึ่งใบ ผ้ามีสองใบเป็น โรบโบทับเก้าสิบเก้า หนึ่งใบยูโนเววอลกโลนแล้วก็เทียโกลาคันตาร่าห้าทับยี่สิบห้า หนึ่งใบ มีลายเซ็นออกแค่ใบเดียวกันคือไคเล่กอร์ดอน Mighty Race Autograph ไม่รัน จ้ะ อันนี้ไม่น่าจะส่งทันพรุ่งนี้ทุกคนนะ ยังไม่ได้แยกไม่อะไรพรุ่งนี้การ์ดที่ส่งออกจะเป็นการ์ดที่เบรกไปก่อนหน้านี้ดิสนีย์หลังจากนี้ครับ Stop Recording ก่อน